สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะลงลึกถึงหัวข้อเกี่ยวกับ Blueprint ของจิตวิญญาณนะคะ ซึ่งเป็นการออกแบบชีวิตที่จิตวิญญาณของเราเลือกไว้ก่อนที่จะมาเกิดนะ Soul Blueprint เนี่ยคือการออกแบบชีวิตของเรา เพื่อให้เราได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่หลากหลายแล้วก็ลึกซึ้ง ทั้งเรื่องราวของความสุข ความเศร้า ความรัก การเรียนรู้ และความเจ็บปวด มันเหมือนกับแผนที่ที่เราใช้ในการเดินทางในชีวิตนี้ โดยแต่ละคนมีแผนที่เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครนะคะ เปรียบเสมือนการที่เรามีเข็มทิศที่คอยชี้บอกทาง ทุกคนมี Soul Blueprint ของตัวเองค่ะ แต่แผนผังนี้ไม่ได้เหมือนกันหมด บางดวงจิตอาจมีบทเรียนที่ท้าทายมากกว่า ขณะที่บางคนอาจมีเส้นทางที่ดูเหมือนว่าจะราบรื่นกว่า สิ่งที่ทุกดวงจิตมีเหมือนกัน ก็คือความตั้งใจที่จะมาเรียนรู้ในชีวิตนี้ แต่เนื้อหาและการเรียนรู้ในแผนผังของแต่ละคนนั้น จะแตกต่างกันออกไปตามที่ดวงจิตเลือก หลายคนสงสัยว่า Soul Blueprint เกี่ยวข้องยังไงกับ Soul Plan Soul Contract หรือ Soul Mission เราลองมาทำความเข้าใจกันนะคะ Soul Blueprint หรือพิมพ์เขียวของจิตวิญญาณนะ คือรากฐานและข้อมูลดิบที่กำหนดเอกลักษณ์ของดวงจิตในระดับจิตวิญญาณ มันแสดงถึงพรสวรรค์ จุดแข็ง และต้นแบบของดวงจิตที่เรามีตั้งแต่เกิด เปรียบเหมือนการออกแบบที่ทำให้เราเป็นตัวเรา และไม่ซ้ำใครในจักรวาลนี้ ส่วน Soul Plan นะคะ คือแผนของจิตวิญญาณ เป็นการนำ Soul Blueprint มาออกแบบแผนชีวิตในภพชาตินั้นๆ โดยการกำหนดบทเรียนและประสบการณ์ที่ต้องการจะเรียนรู้ในชีวิตนั้น อย่างเช่น การฝึกความอดทน การเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง การให้อภัย บทเรียนเหล่านี้จะถูกกำหนดมาเพื่อให้เราสามารถเติบโตและพัฒนาตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง ทุกดวงจิตจะมี Soul Plan ของตัวเองในระดับหนึ่งเสมอนะคะ เพราะแผนชีวิตเป็นกรอบภาพรวมของสิ่งที่ดวงจิตเลือกมาเรียนรู้และพบเจอในชาตินั้นๆค่ะ ส่วน Soul Contract คือข้อตกลงของจิตวิญญาณนะคะ การใช้ Blueprint เพื่อสร้างข้อตกลงกับดวงจิตอื่นๆก่อนที่จะมาเกิด ข้อตกลงนี้อาจเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์หรือกรรมที่เราจะต้องผ่าน เช่น การเป็นคู่ชีวิต การเป็นพ่อแม่ลูก หรือแม้กระทั่งการเป็นศัตรูในบางครั้ง สิ่งเหล่านี้เป็นการเตรียมตัวให้เราสามารถผ่านบทเรียนที่สำคัญในชีวิตได้ ไม่ใช่ทุกดวงจิตที่จะมี Soul Contract ที่มีระดับที่ชัดเจน บางดวงจิตอาจเลือกที่จะใช้ชีวิตที่เสรีมากกว่า โดยไม่มีข้อผูกพันตกลงกับดวงจิตอื่นๆอย่างซับซ้อน แต่ดวงจิตที่มีความเชื่อมโยงกับผู้อื่น ก็มักจะมี Soul Contract ในรูปแบบต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ดวงจิตที่มีกรรมเชื่อมโยงกับผู้อื่นนะคะ ดวงจิตมีพันธกรรมที่ต้องเรียนรู้หรือปลดปล่อย เช่น การเจอความรักที่ท้าทาย การเผชิญกับคู่แข่ง หรือการมีครอบครัวที่ส่งผลต่อการเติบโตของเขา ส่วนดวงจิตที่ไม่มีพันธกรรมอะไรมากนะ อาจมีความสัมพันธ์ที่เบาสบายหรืออิสระมากกว่า การเกิดมาเลือกการเกิดมาเพื่อประสบการณ์ชีวิตที่เรียบง่ายมากกว่า ในส่วนของ Soul Mission นะคะ คือการแสดงออกของ Soul Blueprint ในรูปแบบของภารกิจที่เราตั้งใจจะทำในชีวิตนี้ มันอาจเป็นการทำงานเพื่อส่วนรวม การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่า ภารกิจนี้คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามีความหมาย และทำให้เรามีพลังในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน แล้วก็ไม่ใช่ทุกดวงจิตที่จะต้องมี Soul Mission นะ ดวงจิตที่มี Soul Mission มักจะเกี่ยวข้องกับภารกิจเพื่อส่วนรวม ในทุกชาติ ดวงจิตบางดวงอาจเลือกมาเพียงแค่เพื่อเรียนรู้เฉพาะตัวเอง หรือเพื่อปลดปล่อยพันธกรรมของตนเท่านั้น ดวงจิตที่มีพันธกิจเฉพาะตัวนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นครูสอนจิตวิญญาณ การเป็นศิลปินที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือการเยียวยาผู้คนในระดับสังคม ก่อนที่ดวงจิตจะมาเกิดในโลก สามดี เนี่ย ดวงจิตได้ผ่านกระบวนการ การวางแผนและตัดสินใจร่วมกับพลังงานสูงสุด หรือผู้ชี้นำทางจิตวิญญาณ กระบวนการนี้คือการกำหนด Soul Blueprint Soul Plan Soul Contract และ Soul Mission ต่างๆ ดวงจิตจะเลือกบทเรียนที่ต้องการเรียนรู้ประสบการณ์ที่ต้องการสัมผัส และความสัมพันธ์ที่ต้องการจะสร้าง การวางแผนนี้ไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการกำหนดแนวทางที่ดวงจิตต้องการเดินทางเพื่อการเติบโตและพัฒนาของดวงจิตนั้นๆ ขั้นตอนนี้ดวงจิตจะพิจารณาถึงบทเรียนที่ยังไม่สมบูรณ์จากการเกิดในภพก่อนหน้า เช่น พันธกรรมที่ยังคงเหลืออยู่ หรือการเรียนรู้ที่ยังไม่สิ้นสุด ดวงจิตจะตัดสินใจว่าจะนำพาประสบการณ์เหล่านั้นเข้ามาสู่การเกิดใหม่หรือไม่ รวมถึงการทำข้อตกลงกับดวงจิตอื่นๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน ดวงจิตยังเลือกสภาพแวดล้อมที่จะเกิด เช่น ครอบครัว วัฒนธรรม หรือสังคมที่เหมาะสมกับการเรียนรู้บทเรียนที่ต้องการ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของ Soul Plan ที่จะกำหนดทิศทางของชีวิตในโลก สามดี ซึ่งเป็นมิติที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และความงดงามของการเป็นมนุษย์ พูดมาถึงตรงนี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจที่มาที่ไป สิ่งที่ผลักดันเราและประสบการณ์ต่างๆในชีวิตเรา เข้าใจแผนที่ที่เราร่วมออกแบบมาก่อนที่ดวงจิตจะมายังโลกของ สาม ดี การเข้าใจ Soul Blueprint จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น และสามารถนำพาชีวิตไปในทิศทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายและภารกิจของจิตวิญญาณเรา การรู้จักแผนผังนี้ทำให้เราเข้าใจว่าเหตุใดเราถึงมีพรสวรรค์เฉพาะทาง หรือเหตุใดเราจึงเผชิญกับบทเรียนบางอย่างในชีวิต มันช่วยให้เรายอมรับและรักตัวเองมากขึ้น รวมทั้งมีความเข้าใจในเส้นทางที่เราเลือกมาเดิน ยกตัวอย่างนะ ลองจินตนาการว่าชีวิตของเราเป็นการเดินทางบนถนน ถนนนี้มีทางแยก ทางลัด ทางขรุขระ และทางราบรื่น ทุกคนจะมีแผนที่วางไว้ก่อนที่เริ่มต้นเดินทาง ที่เราเรียกว่า Soul Blueprint นั่นแหละ แต่ละแผนที่อาจจะมีจุดหมายต่างๆ ที่เราอยากไป เช่น การสร้างครอบครัวที่มั่นคง การเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือการเข้าใจถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ในระหว่างทางเราอาจได้เจอผู้คนที่เราทำข้อตกลงไว้ล่วงหน้า หรือที่เราเรียกว่า Soul Contract เพื่อให้เขามาสอนบทเรียนบางอย่าง บางคนอาจมาในรูปแบบของคนรักที่ทำให้เราเรียนรู้ความเจ็บปวด เพื่อให้เราเข้าใจถึงการรักตัวเอง หรืออาจเป็นเพื่อนที่ช่วยให้เราเติบโตและเรียนรู้ เมื่อเรามีแผนที่ เราจะรู้ว่ามีจุดหมายที่จะต้องไป หรือเราเรียกมันว่า Soul Mission นะ และสิ่งนี้เองที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการมีชีวิต บางครั้งภารกิจนี้อาจไม่ใช่สิ่งใหญ่โตเสมอไปนะ แต่มันอาจเป็นการช่วยคนรอบข้าง การให้กำลังใจ หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของตัวเอง การที่เราเรียนรู้และเติบโตในจิตวิญญาณของตัวเอง และสิ่งที่ทุกดวงจิตต้องมีเหมือนกันก็คือ ความตั้งใจในการเติบโตและการเรียนรู้ ทุกดวงจิตมาเพื่อเรียนรู้สิ่งที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องความรัก บางคนเรียนรู้เรื่องความอดทน บางคนอาจมาเรียนรู้เรื่องการให้อภัย ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ Soul Blueprint ของทุกดวงจิตกำหนดไว้ล่วงหน้า แต่บางดวงจิตอาจไม่มีบางสิ่งที่ดวงจิตอื่นมี เช่น การท้าทายบางอย่าง หรือความรู้สึกผลักดันจากข้างใน ความที่รู้สึกมีภาระหน้าที่บางอย่างที่จะต้องทำ เพราะทุกคนมีเส้นทางของตัวเองค่ะ บางคนอาจไม่ได้มีภารกิจที่ต้องเจอกับความยากลำบากมากมาย เพราะว่าดวงจิตของเขาอาจเคยผ่านบทเรียนเหล่านี้มาแล้วในการเกิดครั้งก่อน เขาอาจเกิดมาครั้งนี้เพื่อประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เช่น มาแบ่งปันความรักหรือการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ยกตัวอย่างเช่น บางคนเกิดมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและการสนับสนุน ในขณะที่บางคนต้องเจอความท้าทายอย่างหนักกับครอบครัว นั่นเป็นเพราะดวงจิตของแต่ละคนได้เลือกที่จะมาเรียนรู้บทเรียนที่แตกต่างกัน บางคนอาจต้องเรียนรู้การสร้างความเข้มแข็งจากความท้าทาย ขณะอีกคนต้องการเรียนรู้ที่จะรับและแบ่งปันความรักในรูปแบบที่เรียบง่าย สิ่งสำคัญคือทุกดวงจิตล้วนมีเส้นทางที่ถูกออกแบบมาเฉพาะตัว และไม่ว่าเส้นทางนั้นจะเป็นยังไง ทุกประสบการณ์ที่เราเจอล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโต และนำเรากลับสู่ตัวตนที่แท้จริง และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ